สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่แม่บ้านยุคไอทีจะ มาแนะนำวิธีการ แต่งโคลงสี่สุภาพกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานที่แม่บ้านยุคไอทีชอบมาตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ เรามาดูตัวอย่างโคลงกันก่อนค่ะ โคลงกลเขียนส่งให้ หวนมิตร ปันแบ่งรักตามติด ไม่เว้น พรพรหมช่วยลิขิต คอยห่วงใยกัน รักไม่หลบหลีกเร้น มุ่งสร้างไมตรี ส่วนนี้ก็เป็นผังโคลงสี่สุภาพนะคะ อันนี้เป็นผังที่แม่บ้านได้เขียนลงไปในสมุด เพื่อที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ โคลงสี่สุภาพหนึ่งบทนั้นมี4บรรทัด บรรทัดที่1ถึง4วรรคหน้า จะมีทั้งหมด5พยางค์ ส่วน วรรคหลังบรรทัดที่1ถึง3จะมี2พยางค์ บรรทัดที่4บังคับให้มี4พยางค์นะคะ แล้วก็มีบังคับเอกบังคับโทด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันรายละเอียดนะคะ
ของพี่ก็มัน
ต่อไปแล้วก็มาดูโคลงสี่สุภาพที่แม่บ้านยุคไอทีได้
ขึ้นมาแค่ที่ไปดูว่าตอน
ทดลองแต่งขึ้นมาเองนะคะ อันนี้แต่งเองเลยนะคะ
ท้ายคลิปหักแล้วก็ขึ้นมาถึงอันเก่า
ไม่ได้ไป คัดลอกมาจากของใครนะคะ
ทำได้แค่
ที่ขึ้นต้นคลิป
13 17 ชั่วโมง
ก็เป็นกลอนนี้ค่ะ เป็นโคลงนี้เลยค่ะ วิธี แต่งนะคะ ถ้าเราเข้าใจมันก็แต่งไม่ยากค่ะ แล้วก็ เวลาแต่งออกมาก็ได้ โคลงที่ สัมผัสได้ถูกต้อง โคลงสี่สุภาพ จะมีบังคับ เสียงเอกเสียงโทนะคะ เอก7โท4วิธีจำไม่ง่ายนะคะ โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนะคะ
พี่ก็มันต้องระวังดูอีกว่ามันจะหักอีกไหมนะ
เอก7โท4เป็นยังไงเรามาดูกันค่ะ
ขึ้นมาแค่ที่ไปดูว่าตอนถึง4ทุ่ม
บรรทัดแรกนะคะ วรรคหน้า
กลับไปที่มันหักแล้วก็ขึ้น
พยางค์ที่4เป็นเสียงเอก พยางค์ที่5เป็นเสียงโท ส่วนวรรคหลังเป็นเสียงสามัญนะคะ ต่อไปบรรทัดที่2บังคับเสียงเอกที่พยางค์ที่2ของวรรคแรกนะคะ ส่วน วรรคหลัง เสียงเอกพยางค์ที่1เสียงโทพยางค์ที่2ค่ะ ต่อไปบรรทัดที่3ค่ะ เสียงเอกบังคับ พยางค์ที่3ของวรรคแรก แล้วก็วรรคหลังก็จะบังคับเสียงเอกอยู่ที่พยางค์ที่2นะคะ ซึ่ง วงเล็บก็คือสามารถที่จะเพิ่มลงไปอีก2พยางค์ค่ะ บรรทัดที่4บังคับเสียงเอกที่
ระวังดูอีก
พยางค์ที่2ของวรรคแรก แล้วก็เสียงโทพยางค์ที่
ขึ้นมาแค่ที่ไปดูไว้ตอนถึง
5ของวรรคแรกนะคะ ส่วนวรรคหลัง
ก็จะไล่กลับ
พยางค์ที่ 1 เสียงเอกพยางค์ที่2เป็นเสียงโทค่ะ
หัก ขึ้นมาอันเก่า สองเท่าตัวเลย
เสร็จแล้วเราก็มาตรวจดู โคลงสี่สุภาพที่เราแต่งขึ้นมานะคะ ลองโยงคำที่เรา แต่งขึ้นมาว่า มันตรง กับ ผังที่เราเขียนหรือเปล่านะคะ ที่มันเป็น เสียงคล้องจองกันนะคะ ในแต่ละจุด ถ้าเราทำตรงนี้ได้ถูกต้องก็แสดงว่า เราแต่งได้แล้วนะคะ สำหรับคลิป แนะนำวิธีการแต่งโคลงสี่สุภาพก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปดีๆจากช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ